โอเค จำกูได้หรือเปล่า โย สวัสดี กู Garlil เองนะเว้ย วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox Roblox ที่เป็น Generation Zero คือวันนี้อะคนส่ง Discord นะช่างหัวมัน คือวันเนี้ย ที่ผมมาเล่นคนเดียวเนี่ย เออใช่ กูลืมบอกไป ไอ้ตามันมานะเว้ยวันนี้นี่มันดึกแล้ว ผมอัดตอนประมาณกี่โมงแล้ววะสามทุ่มอ่ะ มันก็คงมามั้ง มันบอกมันเหนื่อยด้วยครับ มันบอกมันไม่อยากเล่นเกม ได้เลย กูมาอัดคนเดียว เราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมาดูพลังของ Barrett ของกูก็เท่านั้นเองเว้ย คือ Barrett อันเนี้ย ผมเอาปืนเนี้ยครับ คือปืนเนี้ยตอนแรกผมมีสี่สี่กระบอกเว้ย เป็นขอบชมพูนะหนึ่งกระบอกอะผมเอาไปให้ต้า ส่วนอีกหนึ่งกระบอกอะผมเก็บตัวเอง อีกหนึ่งกระบอกเอาไปเทรดกับ Barrett ตัวนี้เว้ย แล้วกล็อกเนี้ยก็ไม่อยากจะโม้ ผมฆ่าแล้วได้มาเองอะครับ นี่เรื่องจริงนะเว้ย ไม่ได้เทรดมา แต่อย่างใดเลยแล้วหุ่นใหญ่ตรงนี้มันหายไปไหนหมดเนี่ย แม่งเงียบกริบเลย อ่ะ งั้นเราไปตรงนี้กันดีกว่านะ ไปสักที่หนึ่งอะอืม อืม ตื่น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 เรียบร้อย โอเค แถวนี้มีตีนไหม ลองเรียกดูครับ ไม่มีอ่ะ ยังวิ่งไม่หาเลยเนี่ย ไม่มีตีนเลย จริง จริงจัง เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ชัดเจน โอ้ย สนุกแน่งานนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกระสุนเจาะเกราะกันเลย เฮ้ยไอ้คนจริงเขาไม่เปลี่ยนกระสุนกันหรอกเว้ย พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง เปิดก่อนได้เปรียบ อยู่ไหนวะ มันยิงมันไม่โดนเลยอะ มาดิครับ ผมเริ่มเก่งเกมนี้มากขึ้นแล้วเว้ย คือแบบผมหลบวิธีกระสุนมันได้หมดเลยดูดิ ผมเป็นพระเจ้าแล้วเว้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนอยู่หนึ่งเม็ด เห็นไหมมันกระจอกหมดแล้ว เจ้าหุ่นพวกเนี้ย อุ้ยเหี้ย นี่แน่ช็อตช็อตไหม ช็อตไปดี โอเคกระสุนหมด หลบกันนะ โอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ หิวเลือดก่อนใช้ผ้าผืนใหญ่ไปเลยเว้ยเยอะ จอกกอจอกกอตายไปดิ นิ่งเลย โอ้เหี้ย รูดก่อน กระสุนบาเลต เปลี่ยนวิเปลี่ยนเอ่อชนิดกระสุนกัน เอาไปธรรมดาไว้ก่อนนะ บอกทีว่านั่นไม่ใช่ตัว โอเคโอเคมาทีละตัวมาทีละตัว นี่ตัวนี้มันมาจากไหนวะ งงเลย โอ้ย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 ยิงแรงซะด้วยไม่ธรรมดานะเราอะ ยอมใช้ปืนกลกับนายก็ได้ ตัวนี้เป็น เค เอ็ม วี ห้าเก้า นะครับเป็นขอบสีชมพูนะ ปืนนี้ที่ข่าวว่ามันเป็น limited edition ด้วยนะ ไม่ใช่ limited edition นี่มันเป็น exclusive event อะ เหียอะไร มองไหนมองไหน มองผิดที่แล้วจ้า กูน่ะอยู่นี่ โอ้ย ใครส่ง Discord ไปวะ นี่แกกล้าดียังไงส่ง Discord ฉันเล่นเกมอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนี้ โอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตาย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ฮะ easy ว่ะ ได้แล้วบ้างเลย อืมเปลี่ยนเปลี่ยนข้างเอ่อเปลี่ยนกระสุนได้ไหม อันนี้เป็น armor piercing อยู่ มันมี full metal ไหมเอ่ยไม่มี ดับอันนี้ไปเลยนะเราไม่เอานะครับ smoke grenade ไม่เอาครับ เออผมมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวเอาไปให้ตาเว้ย ผมได้มาเออใช่แล้วนี่คืออาวุธมีเลยนะครับ อืมผมมีไม้แบตอยู่อะ นี่นี่นี่ คือมันสามารถกดค้างแล้วแบบ ปล่อยได้นะรอ stamina เต็มกัน ทุกครั้งที่ฟันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ทุกครั้งที่แบบเหวี่ยงไม้เนี่ยมันจะใช้ stamina นะ เห็นไหมเออใช่แล้วทุกอย่างในหน้า ยู ไอ ก็สามเปลี่ยนไปหมดเลยเนาะ ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็ จะพยายามนี่ง้างกดคลิกซ้ายง้างนะครับ stamina จะลดไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่ปล่อยนะอืมแรงกว่าเดิมนะเว้ย แต่แน่นอนว่า เดี๋ยวความหิวตีนเนี่ยเอาไว้คลิปหน้าเว้ย ไอต้าเนี่ยรอไอต้ามา คลิปหน้านี่จะจะมาใช้วุ้นเบเลกับไอต้านะเว้ยบอกไว้เลย spoil อ่ะเราไป Airbase ดีกว่า สาเหตุที่เลือกไป Airbase เพราะว่าหุ่นใหญ่เยอะนะ สามารถบู๊มันได้ขออย่างเดียวอย่าเป็นตัว summon มา งานหยาบคือตอนนี้ผมอยู่คนเดียว Discord มันก็เด้งอยู่นั่นแหละนี่คือขอโทษเว้ย ผมไม่ได้แบบ mute channel อะไรไว้เลย คือถ้ามันเด้งรัวๆก็ขอขอโทษว่ะ เอ พี เอส drop อีกเหลือสี่สิบ เอาแล้วมึง ไม่ใช่ของค้ามนี่ก็มีของใหม่นะเนี่ยไทเทเนียม เก็บไปเก็บไป กล่องของค้ามก็ใกล้จะเต็มละ นี่เป็นไงคลังปืนผมหล่อเท่ปะ อ่าลองเอา กระสุน เอส เอ็ม จี ไปเก็บนะครับ กระสุน Barrett เอามาเยอะกว่านี้หน่อยก็ดี กระสุน Barrett จอกอที่คนเขาว่าหายากเนี่ยผมมี สองพัน นัดนะเว้ยตอนแรกมีประมาณ สองพัน นัด คือเอาไปใช้หมดละ เอามามา เจ็ดร้อยนัดอะไม่อยากจะโม้ อุ้ยเหี้ย เดี๋ยวเม โอ้โห เออเย็ดเค เช็ดเคนี่มันนี่มันหุ่นคลาสใหม่นะครับ เป็น Harvester หุ่นนี้ชื่อ Harvester นะเป็นหุ่น summon คลาส Apocalypse ก็คือน่าจะหายนะเออ หุ่นระดับหายนะและหุ่นระดับ Phoenix มาอยู่ด้วยกันวะสายคาดแดงนะเรียกง่ายๆงานหยาบแน่ ผมเลือกที่จะเอาไว้นี่ก่อน ผมบอกเลยถ้าเอาไว้เนี่ยก่อนอะงานเราจะง่ายขึ้นเยอะ และแน่นอนว่ากูมาคนเดียว พี่พี่ พี่ต้าทิ้งใช่ไหมใช่ครับบอกเลยว่าใช่ นี่ช็อตไปดิ reload reload เร็ว โอ้หมาด้วยโอ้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  คือถ้าแบบมันไม่ลื่นมากก็ขอโทษนะเว้ย คอมผมช่วงนี้มันกาก เรียบร้อยครับคอมพิวเตอร์พังมาแล้ว โอเคมันจะ summon หุ่นกลางมาไม่ได้อีกแล้วเว้ย แค่นี้งานเราก็ง่ายขึ้นเยอะละ ยังไม่ลงจัดการกับพวกหมาพวกอะไรอีกนะ ขอเตรียมตัวให้พร้อม มันมี flare บ้างไหมในตัว มีหนึ่งอัน บอกเลยว่า flare เนี่ย เราต้องแปะติดกับเจ้านี่ เออ นั่นแหละ มันจะได้ยิงเอง อุ้ยเหี้ยแม่งเบิร์ดว่ะ พังไป จังหวะนี้นะครับ เราต้องข้ามแอะ อุ้ยเหี้ย เราต้องฆ่าหุ่นใหญ่ก่อนนะ หุ่นหุ่นเล็ก หุ่นกลาง หุ่นหาอะไรเนี่ย ค่อยค่อยว่ากัน โอ้เหี้ย มันเห็นผมยังวะไอ้ตัวนั้นน่ะ น่าจะยัง แปะ ไม่ตายก็แปลกแล้วจริงๆ คือถ้า บี เอส ไม่เลื่อนนี่ขอโทษจริงๆนะ เอ่อ อืม เรามีอะไรที่ใช้ได้บ้าง เอาไอ้นี่ไปเก็บไป ไอ้นี่ก็ไปเก็บไป เออ เจ้านี่สิ ส่วนผมมี skill อะไรนี่ครับ summon แมงกุจิ นี่คือ skill ผมนะ ที่ผมเอา summon แมงกุจิเนี่ย เพราะว่ามันตลกดีเว้ย นี่คือสายที่มึงเอามา ตลกดี ล่าว่าโดน เรากำจัดหุ่นกลางกับกัมมันตภาพรังสีก่อนนะครับ จะทำให้ โอ้เหี้ย กำลังจะบอกว่ามันจะทำให้งานเราง่ายขึ้น แต่ว่า เนี่ย เห็นไหมทุกคน มัน มันทำให้เรางานเรายากขึ้นเลย เราปา flare ไปก่อนนะ เออ นั่นแหละ มึงยิง flare กันไป โอ้ไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ เข้าไปนี้ก่อนไป หลบก่อน เหนื่อยเลย อืม ขออนุญาตฮิวก่อนนะ ขออนุญาตไปในขี้ป๊อตแป๊บหนึ่งนะครับ ออกไปเลย นั่นไงกูว่าแล้วมันคงต้องตามกูมา ไอ้พวกนั้นมันกัดไม่ปล่อยเว้ย โอ้ย ต้องฆ่ามันอะ ไอ้หุ่นกลางเนี่ยไม่ฆ่ามันไม่เลิกนะเว้ย ผมบอกเลยไม่เลิกตาม โอ้เช็ดเคแมงกุจีกับมลภาพรังสีนะฮะ นี่ไง เอาน้ำของมึงออกมา เค้นน้ำ เค้นน้ำ มึงอาจจะแปลกนะเว้ย <laughs> โอ้ย อีดอก รับนี่ไป นี่แน่ พังคู่ไปดิ รู้กันนะเว้ย เฮ้ย เค เอ็ม วี แปดเก้า Extended Max เอามาดิ ของเรามันห้าเก้านี่หว่าอี เอามาทางสเตนอันนี้คือแร่ใหม่เหมือนกันนะ โอเค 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 กูจะตายไอสัตว์ เออ อันนี้เราลินชุบ คือถ้าผมเงียบเป็นครั้งครั้งคราวนี่คือผมขอโทษนะเว้ย ผมเข้าสู่โหมดจริงจัง คือผมเงียบนี่คือผมไม่ได้อยากแล้ว มันให้มันให้นานแล้วจะได้แบบจริงจังเลย ทุกคนบอกว่าพี่พี่พอพี่ทำคลิปกับพี่ต้าเนี่ย ทำไมพี่ดูปัญญาอ่อนจังเลย เอ้าก็กูเล่นกับเพื่อนอ่ะ กูเล่นคนเดียวกูจะไปปัญญาอ่อนได้ไงล่ะไอ้เหี้ย ถามแปลกๆพวกมึงอ่ะ นี่แหละมึงดูดิ ถ้ามีต้าอยู่นะป่านนี้ตายไปแล้วเว้ย <laughs> โอ้ยเชี่ยแม่งเจ็บ เอาไปก่อน เออยิง flare ยิง flare ไอ้เหี้ยยิง flare ไปยิง flare ไปไปนู่นกันนึง ผมต้องใช้ Barrett สอยมันนะครับ คือบุคคลที่มี Barrett ของชมพูเนี่ยเขาสามารถโค่นหุ่นใหญ่แบบผมได้เลยเว้ย ภายในประมาณแบบ สองสามแม็กอะแค่นี้ก็ทำได้แล้ว แต่หุ่นตรงเนี้ยมันกวนตีนเว้ย แค่อะไร healing ก่อนนะ ผมไม่มีไอต้าอยู่ด้วยไม่มีคนล่อตีนนะครับ ผมทำเองทุกอย่างเลยตอนเนี้ย พังไปดิ เหลือ Harvester ตัวนั้นหนึ่งตัวครับ รอนะค่อยๆย่องไป นี่มึงย่องเหรอ นี่มึงวิ่งเลยต่างหาก นี่มึงย่องเหรอ มึงวิ่งเลยต่างหากล่ะ เอาเหี้ยแล้ว ค่อยย่องไปนะครับ เราต้องรูทก่อนนะ เห็นแกรูทนะ เหี้ยแม่งไกลมาก เออแค่จะรู้ได้แล้ว Surprise motherfucker ถ้ามึงคิดว่ามึงจะซัมมอนพวกได้มึงผิด คิดว่ากูเป็นใครไอ้หนุ่ม กูจะไม่ให้มึงได้ผุดได้เกิดเลย โอ้ย เออ กูล้อเล่นนะตะกี้นี้ มึงได้ผุดได้เกิดแน่ โอ้โห แม่ง ของหนักเกินชิบหายแล้วมันหนักเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย อะไรอะไรอะไรยิงอะไรยิงอะไร ไม่พังไปเรียบร้อยครับ easy ว่ะ มารูทของได้อะไรดีๆไหม ได้ โอเค คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เรามาบูให้เห็นกันแล้วว่าความโหดของผมตอนเล่นคนเดียว ตอนเล่นกับไอต้ามันแตกต่างกันขนาดไหน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เออ โอเคนั่นแหละ เออ กูไปแล้ว อืม อืม ถ่าย ถ่าย ถ่ายปกคลิปก็ได้ ถ่ายปกคลิป ถ่ายปกคลิป ผมมึงไม่ต้องดูหรอก การถ่ายปกคลิปอะ ไป